สวัสดีค่ะ หนึ่งวันมี สี่สิบ ชั่วโมงของน้องลิซ่าก็คือไม่เกินจริงเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เมื่อวานนี้คือเพิ่ง landing in South Korea ไปใช่ไหม แล้วตอนบ่ายๆเย็นๆก็ไปให้กำลังใจน้องมินนี่ ดูคอนเสิร์ตของวงไอดอลต่อ แต่แต่แต่มันไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นนะคะ ดูคอนเดียวมันก็คือเบเบไปไง หลังจบคอนของไอดอลเสร็จ คือน้องลิซ่าของพวกเราคนเดิมก็ไปโผล่ที่คอนเสิร์ตของบรูโนมาต่อเลยจ้า แล้วเมื่อคืนนี้คืออะไรคะ คือแฟนๆในโลกโซเชียลนะ ทั้งบิงไทย บิงอินเตอร์ คือตามสืบกันใหญ่นะคะ ว่าแบบเอ้ยน้องเราไปกับใครอะเห็นผู้ชายรูปร่างดีๆนะคะ อยู่ข้างๆด้วย ก็มีบางคนคาดเดานะคะ ว่าแบบเฮ้ยเป็นพี่โบกอมหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเดินคือใช่เลยนะ อะไรประมาณนี้ แต่บางส่วนก็บอกนะว่าหรือว่าจะเป็นน้องไทแทน แต่ว่าน้องไทแทนคืออัพไอจีอยู่ที่ไทยไง แล้วก็เลยไหลไปที่น้องปอเช่ด้วยค่ะ แต่ว่าแฟนคลับน้องปอเช่ก็บอกว่าปอเช่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เกาหลีใต้นะ สรุปสุดท้ายชายปริศนาข้างๆน้องลิซ่าก็น่าจะเป็นโอปป้าปาร์คโบกอมนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ายตึกดำนะคะ แถมเป็น จี บี เอ ของแบรนด์เซลีนทั้งคู่ด้วย โอ้ยบรรยากาศเมื่อวานนี้ที่แฟนๆถ่ายคลิปมาได้ก็คือ enjoy ม่วนๆหลายเลยค่ะทุกคน มือถงมือถือคือไม่ต้องมียกขึ้นมาถ่ายนะคะ คือมาเพื่อจอยกับคอนเสิร์ตล้วนๆ แล้วก็ใดๆเหล่าแม่ทิพย์เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยแอบอยากกระซิบบอกน้องสักนิดสักหน่อยนะคะว่าลิสลูกหนูก็ระวังโดนล้วงกระเป๋าด้านหลังด้วยนะ คือระวังมิจฉาชีพไว้ด้วยนะลูกอะไรประมาณนี้นะคะก็สรุปว่าน่าจะเป็นพี่โบกอมนั่นแหละเนาะ ก็เห็นหลายเพจดังทางโซเชียลเขาก็ออกมายืนยันแล้วก็บอกแล้วนะคะว่าชายปริศนาเนี่ยที่ไปดูคอนเสิร์ตกับน้องเมื่อวานนี้เป็นโอปป้าโบกอมนี่แหละค่ะ ซึ่งแอดมินก็บอกเลยว่าคู่พี่น้องตึกดำคู่นี้เขาน่ารักกันมากจริงๆ ก็ตั้งแต่ออกงานเซลีนร่วมกันปีก่อนที่ปารีสใช่ไหม จนพี่เขาเนี่ยย้ายมาอยู่ The Black Label แล้วก็มาเป็น จี บี เอ อีกคนของแบรนด์เซลีน แล้วก็เมื่อเดือนก่อนก็ไปออกงานร่วมกันที่คานอีกนะคะ ล่าสุดก็เลยมาดูคอนเสิร์ตของ Bruno Mars ด้วยกันเลยค่ะ ที่ชอบเลยคือพอมันเป็นพี่โบกอมอะแล้วคือมันไม่มีดราม่าด้วยไงทุกคน แฟนคลับพี่โบกอมก็ไม่มีมาดราม่าใส่ด้วย แฟนๆเมื่อคืนก็เลยค่อนข้างสบายใจหายห่วงนะคะ แอดมินเห็นบางคนก็คือคาใจกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ ว่าแบบเอ๊ะสรุปข้างๆคือใคร เล่นเอาบางคนแบบไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทีเดียวเชียวนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือไปนอนได้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นพี่น้องค่ายตึกดำนี่แหละค่ะ แฟนคลับพี่โบกอมเองก็สบายใจหายห่วงเรื่องชิปพี่โบกอมกับน้องลิซ่าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าแฟนคลับน้องลิซ่าหลายคนก็คือชิปพี่โบกอมกับตัวเองล้วนๆเลยค่ะ ประมาณว่าแบบลูกไม่ต้องแม่เอง เพราะว่าโอปป้าคนนี้เนี่ยก็เป็นที่หมายปองของหม่ามีหลายคนเลยทีเดียวเชียวค่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ